วันนี้กุ้งลองทำลูกชิ้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ กุ้งชอบกินกุ้งก็เลยทำเป็นลูกชิ้นกุ้ง แต่เพื่อนๆชอบเป็นเนื้ออะไรก็ตามใจชอบเลยนะ จะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่แล้วแต่เลยค่ะทำง่ายไม่ยากเลย กุ้งได้มาจากช่องคุณปอยนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้บอกส่วนผสมอะไร กุ้งก็มากะกะเอาเองประมาณนั้น มีข้าวสุกนะคะ1ทัพพีพูนๆแบบเนี้ย แล้วกุ้งที่แกะแล้วอ่ะเนื้อ500กรัมนะคะ แล้วกุ้งก็จะแบ่งไม่ปั่นหมดนะ กุ้งจะแบ่งเนื้อไว้บางส่วนเพื่อสับหยาบๆเอาไว้ผสมที่หลังมันจะได้มี texture ผิวสัมผัสอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยเราผสมทุกสิ่งอย่างไปเลย ปั่นไข่1ฟองนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะรสดีอะค่ะ แล้วก็เกลือ1ช้อนชา พริกไทยนิดหน่อยเหยาะๆเข้าไปค่ะ น้ำเปล่า100กรัมพอนะคะ เพราะอันนี้กุ้งใส่ไป200กรัมมันคือมันเนื้อมันไม่เหนียวอะปั่นทุกสิ่งอย่างให้ละเอียดเลยนะคะ เราค่อยๆทยอยใส่น้ำไปแล้วกันนะ ถ้ามันฝืดเราก็ค่อยๆใส่ไปอย่าใส่พรวดทีเดียวเนาะ เพราะว่าเราต้องการให้เนื้อลูกชิ้นออกมาเหนียวๆหนึบๆอะค่ะ วันนี้กุ้งใส่มากไปหน่อยมันก็เลยเนื้อลูกชิ้นไม่ค่อยเหนียวเนี่ยค่ะ ปั่นจนเนื้อเนียนแบบนี้แล้วก็พักไว้ให้เขาเซ็ตตัว แล้วกุ้งจะเอากุ้งที่สับหยาบๆไว้อะค่ะ มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึง เวลาเราเคี้ยวนะ เราจะได้เจอเนื้อกุ้งนะ เป็นแบบเป็นเนื้อสัมผัส เป็นผิวสัมผัสที่แบบที่เขาเรียกว่า texture อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะพักให้เขาเซ็ตตัวค่ะคำว่าเซ็ตตัวนี่กุ้งไม่แน่ใจนะ ว่าแค่ไหนกุ้งพักไว้แค่ครึ่งชั่วโมง <laughs> แล้วก็มาตั้งน้ำเลยนะคะ มาตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็เอาช้อนมาตักให้เป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็รอจนกระทั่งเขาลอย รออีกประมาณสัก5นาทีก็ค่อยตักขึ้นก็ได้นะ เราจะได้ชัวร์ว่าเขาสุกดีแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกกระมังหนึ่งกุ้งก็จะเอาเป็นน้ำเย็นเนาะ เพื่อเขาสุกแล้วก็เอาไปน็อกในน้ำเย็นให้น้ำแบบให้หยุดสุกอะค่ะ ทีนี้เราจะไปกินเลยก็ได้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ หรือจะทำเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นที่กุ้งทำไว้เมื่อวานนะคะ ไปกินคู่กันก็ได้ แล้วกุ้งเอาไปจี่นิดนึงนะ เอาไปทอดนิดนึงเพื่อให้เขาสีเหลืองๆนิดนึงนะ สีมันจะได้ไม่ซีดแบบนี้เนาะ แต่ตอนนี้คือมันสุกแล้วนะ กินได้เลย ถ้าใครชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ